เบอร์พญามังกร ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า เก้า หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด นับเป็นเบอร์พญามังกรที่เน้นใน เรื่องของการประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วใครนะ ที่อยากสร้างตัวอย่างเร็วที่สุด คือเรามีเวลาน้อยเราต้อง ก้าวเดินไปแทบจะวิ่งไปเลยถ้าตีเป็นแบบ คนอื่นเดินนะเราวิ่งเลยเนี่ยคือเบอร์พญามังกรเรียกว่า ขอตั้งชื่อพญามังกรเจ้าพายุได้ไหมเพราะว่าเลขเก้าแปดที่นำหน้ามานั้นเป็นเลขแห่งการมี ความสามารถสูง เป็นเลขที่ทำให้ ได้รับ ความสำเร็จเนี่ยอย่างท่วมท้นแล้วก็อย่างรวดเร็วเลยเวลาที่ทำอะไรนะ ตัวเลขนี้มันจะเป็นตัวเลขที่ ทำให้ดึงเอา ความ เฉลียวฉลาด ความสามารถพิเศษที่ซ่อนอยู่ภายในออกมาได้มากที่สุดตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่ทำให้เราเนี่ยได้รับผลสำเร็จจากแรงอธิษฐานถ้าเราเนี่ย มักจะอธิษฐานจิตขอพรนะกับเทพเจ้ากับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรามักจะได้ความสำเร็จที่ดี เลขแปดเจ็ดที่ตามมาเป็นคู่อลังการความหมายก็คือเป็นคู่เลขแห่งความยิ่งใหญ่เวลาทำอะไรแล้วจะมักจะได้รับความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่อยู่เสมอ เลขนี้นะ มันจะใช้กับธุรกิจใหญ่มันจะใช้กับลักษณะของ ธุรกิจที่ เวลาหมุนเงินน่ะหมุนเงินอย่างรวดเร็วหมุนเงินอย่าง เป็นก้อนเป็นลักษณะที่ได้เงินได้ผลตอบแทนนะที่ มหาศาลนั้นถ้าใครที่เน้นธุรกิจใหญ่เนี่ยก็ต้องมองหาลักษณะเบอร์มังกรแบบนี้ เลขต่อมาคือเลขเจ็ดเก้าเป็นเลขแห่งความ ทะเยอทะยานเป็นเลขแห่งความ มุมานะแล้วที่สำคัญคือ มันจะมีเรี่ยวแรงกำลังมหาศาล แรงกายแรงใจแรงสมองที่จะคิดแล้วก็ทำให้สำเร็จได้อย่างง่ายดายเป็นอัศจรรย์เลยนี่นะคือลักษณะของเลขพญามังกรที่เป็นพญามังกรที่มีพลังทรงพลังมากแล้วทำไมถึงเป็นพญามังกรเจ้าพายุเพราะความรวดเร็วไง เลขเก้าเก้าเนี่ย แน่นอนเก้าเก้าทุกคนรู้ว่าเป็นเลขมงคลมหามงคลเป็นเลขเทพเจ้าเป็นเลขสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหมเมื่อมาอยู่ตามหลังเนี่ย จะเกิดแรงอำนวยอวยพรจากเทพเจ้าแล้วอีกนัยยะหนึ่งของเลขเก้าเก้าคือเลขที่ไปกระตุ้นให้ความสำเร็จนั้นนะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วก็เกิดขึ้นอย่างรุนแรงในความหมายคือพอสำเร็จสำเร็จอย่างรวดเร็วสำเร็จอย่างมากอย่างท่วมท้นเลขเก้าหกที่ตามมานั้นเป็นเลขที่ทำให้เงินน่ะหมุนเวียนเข้ามาอย่างรวดเร็วแล้วหกหนึ่งที่ตามมาเป็นเลขแห่งการเจรจาเรื่องผลประโยชน์เรื่อง สิ่งต่างๆที่จะทำให้เกิด ความสำเร็จทางด้านการเงินการธุรกิจ เลขหนึ่งหนึ่ง เป็นเลขที่เน้นเรื่องของความมั่นใจการมีเครดิตทำให้ได้ความสำเร็จอย่างท่วมท้นและจบท้ายด้วยเลขหนึ่งเจ็ดเป็นคู่ธาตุไฟซึ่งเวลาที่ใช้แล้วมักจะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วในการที่ตัดสินใจเร็วแล้วก็ได้ ความสำเร็จอย่างรวดเร็วแล้วเวลาที่ใช้เบอร์พญามังกรเจ้าพายุนี้มันก็จะเกิดผล ความยิ่งใหญ่ความรวดเร็วเหมือนที่อาจารย์พูดไว้ดังนั้นใครที่ครอบครองนะเบอร์นี้นะเน้นความเร็วของการสร้างเนื้อสร้างตัวมารับเบอร์พญามังกรเจ้าพายุไป